เอาค่อนข้างแรงนิดนึงเพราะว่าเราตอนที่ไปร้องเพลงอยู่ที่เยอรมันแล้วแบบว่ามีข่าวพัวพันกับแบบพวกภรรยาฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค้าประเวณีอะไรประมาณนี้
ครับ ค้าประเวณีเลยเหรอครับ
ใช่อะไรประมาณนี้
ครับผม ก็ไม่จริงครับ
ค่ะ
ครับผมไปที่นั่นผมไป ล้างจานครับ ล้างจานแล้วก็ขัดห้องน้ำ
อืม
ครับผมส่วนเรื่องของภรรยาฝรั่งหรือว่าอะไรยังไง ทุกคนที่นั่นมีน้ำใจมากครับทุกคนที่นั่นมีน้ำใจมากคนไทยที่ผมได้ไปอยู่ผมเห็นว่าเขาลำบากแล้วก็
ค่ะ
น่าสงสารทุกคนทุกคนช่วยๆกันนะครับเพราะว่าเราไปอยู่ที่นั่นบางคนเขาก็ถือ
อืม
วีซ่านักท่องเที่ยวไปหรือว่าอะไรยังไงนะครับเราอยู่กันแบบช่วยเหลือแล้วก็มีน้ำใจให้กันนะครับคนที่นั่นมีบุญคุณกับผมทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของร้านหรือว่า
ค่ะ
เพื่อนๆที่เป็นเด็กเสิร์ฟด้วยกันนะครับหรือว่าพี่ๆนักร้องที่เป็น
อืม
เพื่อนๆกันที่อยู่ที่นั่นเพราะว่าผมไปอยู่ที่นั่นก็ เกือบ3 เดือนนะครับ
รู้สึกยังไงบ้างกับข่าวที่มันค่อนข้างแรง
ไม่เป็นไรครับครับผมก็
ค่ะ
เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสงสัยครับหรือว่าจะถามครับถ้าเกิดว่า
ค่ะ ค่ะ
พี่ถามมาผมก็ยินดีตอบครับ
ค่ะ
ด้วยความที่เราหน้าตาดีอย่างเงี้ยมีผู้หญิงเข้ามาเกาะแกะอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
โนขำทำไม
อันนี้เป็นอะไรที่ชื่นใจมากครับกับคำถามนี้ครับผม คือผู้หญิงเข้ามาก็มีครับก็มี
อืม
ที่คุยที่อะไรนะครับมีบ้างแต่ว่าเราก็ไม่ได้เกินเลยหรือว่าไม่ได้คบกันเป็นแฟนนะครับยังไม่ได้มีแฟนเลยครับเพราะว่า
ค่ะ
เป็นผู้หญิง
เวลาที่จะคบหรือว่าอะไรยังไงมันยังน้อยอยู่ครับถ้าเกิดว่าเราจะมีแฟนเราก็อยากมีเวลาให้เขาแล้วก็ รักเขาจริงๆนะครับ
เป็นผู้หญิงมีอายุหรือว่าไง
อะไรนะครับ
เป็นผู้หญิงมีอายุหรือว่าไง
มีอายุไหม
ไม่มี
ไม่มีอายุเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับไม่ผู้หญิงมีอายุเยอะกว่า
ไม่เยอะ
ก็มีนะครับจริงๆแล้วผมไม่ได้คือผมยังไม่มีแฟนครับแล้วเวลาใครเข้ามาผมก็คุย
ค่ะ
ครับผมแต่ว่าเราก็ไม่ได้ ให้ความหวังหรือว่าไป โกหกไปอะไรเขาว่าเราจะคบกันหรือว่าอะไรยังไงก็คือรู้จักกันเป็นเพื่อนกันแล้วก็ดูกันไปดีกว่าครับเพราะว่าตัวเราเองตอนนี้
ค่ะ
ก็ยังดูแลเขาไม่ได้หรอกครับ
กลัวไหมจะโดนออกมาแฉว่าแบบเฮ้ยเราเคยมีสัมพันธ์อะไรกับเขากับคนที่นั่นหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คนที่นั่นหมายความว่าไงนะ
หมายถึงที่แบบว่าเหมือนแบบที่เยอรมันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กลัวครับเพราะว่าผมไม่มีครับผมไม่มีจริงๆแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
มีนะครับมีที่เวลาที่เราไปอยู่เยอรมันแล้ว ถ้ามันก็มีนะครับที่เขาแบบ มาจีบหรือว่า ติดต่อเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า
อ่าอ่า
ผมทำไม่ได้ครับ
ค่ะ
ผมทำไม่ได้คือใช่ครับผมลำบากนะครับผมไปที่นั่นผมไปล้างจานผมอยากได้เงินนะครับแต่ว่า
อ่า อ่า
ถ้าให้ผม ขายตัวผมทำไม่ได้ครับ
อ่า
ให้ผมตายดีกว่าครับ
อ่า
โตโน่ครับมีข่าวแบบนี้มากลัวแบบแฟนคลับจะเข้าใจเราผิดไหม
ไม่กลัวครับผมเพราะว่าคนเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้าใจนะครับมีสิทธิ์ที่จะคิดแต่ว่า สิ่งที่สำคัญคือเราทำอะไร
อ่า
ตัวเราจริงๆเราเป็นคนยังไงแล้ว เราอยากให้คนที่เรารัก เราอยากให้สังคมเป็นยังไง เราพยายามครับเราช่วย
อ่า
ช่วยกันครับ
โนไล
หนักใจไหมครับเรามีชื่อเสียงแล้วจะโดนขุดคุยในอดีตเรื่องเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ไม่หรอกครับพี่เพราะว่าคนอื่นก็โดนครับผมแล้วถ้า
อ่า
ผมไปเยอรมันแล้วผมขายตัวจริง สักวันผมก็ต้องโดน
อ่า
ถ้ามันเป็นความจริง
อ่า
แต่พอดีผมไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นครับ
ค่ะ